จะอ่านคำบูชาครูให้นะครับ ขอยกรกราบบังคมพระนมหัตถ์ ไหว้ไตรรัตน์ขจัดภัยในตัณหา กราบพระคุณบิดรและมารดา อีกครูบาอาจารย์ผู้ปราณีณบัดนี้ขออัญเชิญปวงเทเวศ ผู้ทรงเดชทุกสถานพิมานสี จงเสด็จจรมายารอรี มาประทับในพิธีมงคลการ ขอเอกองค์ทรงฤทธิศิวะเจ้า เสด็จเข้ามาประทับในสถานพร้อมมหานารายณ์เป็นประธาน ปกป้องมารรานร้อนพิธียัน เชิญพระนาถเทพฤาษีผู้มี เดช จรเข้าเขตมณฑลดลเสกสรร อีกร้อยโกเทพไทยจากไกลวานมาประชันอวยพรชัยไม่รอรี ด้วยวันนี้สีทรงมงคล ฤกษ์ จึงขอเบิกบุญเติมมาเสริมสี ตั้งขนมนมเนยดังเคยพลี อีกบายสีที่งดงามตามสักการ ขอถวยเทพเหล่าคุรุประจุให้ อีกฤาษีชีไพรช่วยประสาน อวยยศเกียรติเกริกไกรไปชั่วการ ธนสารและสมบัติพัฒนาธนา พิสิ่งใดที่ประกอบมีชอบเหตุ ขอคุรุเหล่าเทเวศอย่าถือสา จงอย่าสร้างร่างหรือไทยในเมตตา งานวันทาบูชาครูผู้ทรงคุณ ขอกุศลที่พวกข้าทำประจำจิต น้อมอุทิศบูชาครูผู้เกื้อหนุน จงคงมีส่วนรวมในผลบุญ ไว้คำจุนหลักชัยให้สิทธิ์ เทิน